สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นการเปิดภาพรวมนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักค่ะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ลัคนาก็คือเวลาเกิดนะคะ ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไรเลยนะคะ ดูแบบ เดือนเกิดราศีเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะ โอเคค่ะ อลิสขอเปิด ห้า ใบแรกก่อนนะคะ อุ้ยไพ่ เดี๋ยวนะ มีไพ่ major หลักขึ้นมา สาม ใบติดกันนะคะ มีไพ่ Hanged Man มีไพ่ World แล้วก็มีไพ่ Empress นะคะ มีไพ่เหรียญขึ้นมา อืม พลังงานขึ้นมาเนี่ยนะ ตำแหน่งแรกใบแรกเป็นไพ่เก้าเหรียญ การเงิน มีเงินเข้ามา แต่มีเกณฑ์ที่ต้องระวังเอางี้นะคะ มีเงินเข้ามา แต่ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายไปกับอาการเจ็บป่วย ต้องระวังมากๆเลย มันมีไพ่ Hanged Man เนี้ยนะคะ สภาพแวดล้อมของคุณน่ะ อาจจะทำให้คุณเกิดอาการเจ็บป่วย เช่น ที่ทำงานให้ให้งานคุณหนักมากเกินไป การเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ เพราะว่าตำแหน่ง สอง สาม เนี่ยมันเป็นตำแหน่งสภาพแวดล้อม แล้วมีผลกระทบต่อตัวของคุณนะคะ คุณมีเงินไหม คุณ คุณอาจจะได้เงินมาจากแหล่งใดแหล่งหนึ่ง จากการทำงาน จากการ support จากคู่ จาก งานที่งานพิเศษ งานเสริม งานรายได้เสริมนะคะ แต่ว่าการที่คุณทำงานหนักเยอะจนเกินไปนะคะ ความเครียดสะสมเนี่ย ไพ่ตำแหน่งที่สองเนี่ย มันคือการทำงานหนัก การไม่หยุดนิ่ง การไม่พักผ่อน ชีพจรลงเท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา งาน คืออาจจะมีงานเสริมเข้ามาบางอย่าง แล้วคุณไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วยิ่งมี Hanged Man เนี่ยมันดันตามมาอีกนะ Hanged Man เนี่ยนะคะ ต้องระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยมากที่สุดนะคะ ความเครียดสะสมเนี่ยนะคะ เงินเข้ามาแต่ต้องระวัง อาจจะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายไปกับในเรื่องสุขภาพได้นะ สองตำแหน่งนี้ค่ะ มีตำแหน่งของที่สี่ที่ห้าเนี่ยเป็นตำแหน่ง เป็นไพ่ World กับไพ่ Empress นะคะ ไพ่ World มีดาวเสาร์ ไพ่ Empress เนี่ยอย่างเงี้ยมีดาวศุกร์นะคะ เอ่อ ชาวกรกฎเนี่ย โชคดีที่ได้ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาแล้วแถมไพ่ใบแรกเนี่ยมันมีไพ่เก้าเหรียญเนี่ย คุณได้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการ support จากบุคคลรอบๆตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของตัวเองนะ ถ้าสมมติคุณมีคู่อยู่แล้วทะเลาะกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่อันนี้เป็นดวงภาพรวมๆนะ อลิสขอพูดเรื่องกว้างๆรวมๆแล้วกัน ไม่ว่าตอนนี้จะประสบปัญหาอะไรอยู่งานเงินหรือว่าความรักนะคะ นะ ยกเว้นเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระวังนะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ พักผ่อนอย่านอนดึกนะ ไพ่ Hanged Man ขึ้นมา ไม่ว่าแต่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ support ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน บางทีไม่ได้ support เรื่องการเงินนะ เขามาช่วยทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้น คำพูดดีๆนะคะ หรือว่าการไว้วางใจคุณบางอย่างแล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะมันค่อยๆแก้ไปทีละเปราะได้นะคะ คือไพ่ Empress เนี่ยคือการได้รับการสนับสนุนจาก โดยส่วนใหญ่เนี่ยบุคคลในครอบครัว แต่ว่าอันนี้เป็นดวงภาพรวม เพราะฉะนั้นอริสพูดกว้างๆละกัน ไพ่ World ขึ้นมาเนี่ย คือเป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับยิปซีเลยนะ มันเป็นไพ่ของความสมหวังความสุขความสำเร็จนะคะ การที่คุณได้ไปมูอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณมีเกณฑ์ได้สมความปรารถนาก็ได้นะคะ ความหมายมันกว้างมากๆเลย เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรเนี่ยโดดเด่นจริงๆ สองใบนี้ติดกันอีกต่างหากนะคะ มันจะมีอยู่สามใบเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตร แล้วชาวกรกฎได้แบบนี้ ใครที่ไม่พร้อมช่วงสิ้นปีแบบนี้ระวังด้วยนะคะ โอเค อลิสขออีกห้าใบจะได้มาพูดทีเดียวเลยนะ อัศวิน โอ้ยเป็นเรื่องแปลกมากเลย อลิสเปิดได้ หกเจ็ด ลัคนาราศีแล้วนะ เชื่อไหมว่าอัศวินเนี่ย เอ่อ ขึ้นมาสองใบ ทุกสำรับ หมายถึงว่าทุกลัคนาราศีเลย ไม่ว่าจะอัศวินถือ โดยเฉพาะอัศวินถือไม้เท้านะ เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะคะ แสดงว่าสิ้นปีแบบนี้นะ จะต้องระวังเรื่องแบบชีพจรลงเท้า คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่งานยุ่งงานรัดตัวนะคะ มีอัศวินเนี่ยถือดาบก็ขึ้นมาด้วยนะคะ สองใบนี้อัศวินขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย จะต้อง เอ่อ พยายามรักษาสุขภาพตัวเอง หมายถึงว่างานมันหนักงานมันเยอะนะคะ มีเรื่องให้คุณจะต้องรับผิดชอบ ค่อนข้างที่จะเยอะ มีหลายหลายเรื่องที่จะต้องทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วน มีข้อเสนอบางอย่างเข้ามา งานเร่งด่วนเข้ามาเนี่ย ถือดาบเนี่ย อัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย หมายถึงว่างานเร่งด่วน การตัดสินใจแบบเร่งด่วน ปัจจุบันทันด่วน การเดินทางแบบเร่งด่วนก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องเข้ามาค่ะ อืม ทำให้คุณจะต้อง อ่า คิดตัดสินใจนะคะ การงาน โอเค ขอเปิดต่อนะ หนึ่งดาบนะคะ ท้ายที่สุด อุปสรรคปัญหาทุกอย่าง ที่คุณได้เจอเจอ ชาวกรกฎยินดีด้วยจริงๆ ต่อให้มันจะมีไพ่แฮงแมนขึ้นมานะ แฮงแมนเนี่ยมันคือ การแบบคุณรู้สึกว่ามันสิ้นหวังท้อแท้จังเลยกับชีวิต การรอคอยอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ได้สักทีนะคะ ปัญหาเรื่องสุขภาพการคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับการนอนดึก อืมนะ เครียดสะสมเนี่ย ปัญหามีไหม มี มีเยอะด้วย ชาวกรกฎ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ ไม่ได้ไพ่แฮงแมน ในไพ่ทั้งหมดนะ ในสำหรับยิปซีนะคะ ถ้าถามว่าลิซ่าไม่ชอบไพ่ใบไหนมากที่สุด ก็จะต้องบอกว่า อ่า บางคนบอกสิบดาบนะคะ ไพ่ Death อะไรอย่างเงี้ย อลิสไม่ได้กลัว Tower อลิสไม่ชอบไพ่ Hangman ที่สุดเลยอะ มันเป็นไพ่ของแบบการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะ เออ แล้วมันไม่ได้นะคะ เออ อยู่แบบสังกตายก็ได้นะ อาการแบบมีความมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะ แต่ว่าโชคดีที่ว่า ชาวกรกฎเนี่ย ไพ่อื่นๆเนี่ยที่มันขึ้นมา คุณมีแรงฮึดสู้ ถ้าคุณไม่มีแรงฮึดสู้จริงๆ มันจะไม่ได้ไพ่จับดาบอย่างเงี้ย คืออัศวินจับดาบ ปัญหาเข้ามาเหนื่อยสายตัวแทบขาดนะคะ คิดไม่ตก แต่ว่าจับดาบขึ้นมาคือมีแรงฮึดสู้ แล้วหนึ่งดาบอย่างเงี้ย มันคือไพ่ของ victory นะ ชัยชนะเหนืออุปสรรคทุกอย่าง ฉันพร้อมสู้แล้วนะคะ เริ่มการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างแล้วสำเร็จก็ได้นะคะ จับดาบขึ้นมาต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาที่คุณได้พบเจอ แล้วถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จไหม โอ้ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะ World ขึ้นมาอย่างเงี้ย ความสำเร็จความสมหวังนะคะ เก้าเหรียญขึ้นมาใบแรกด้วย แถมยังมีคนอาจจะ ให้การ support แต่เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติมันมีอัศวิน ขึ้นมาสองใบแล้วจับดาบ ท้ายที่สุดตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อยู่วันยังค่ำนะคะ ยืมจมูก ใครหายใจก็ไม่ได้ คุณจะต้องสู้ด้วยตัวของตัวคุณเอง แต่ว่าพอมันมี Empress คุณเขาอาจจะมี ให้คำแนะนำคุณนะคะ คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณลงมือทำ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณอาจจะได้รับแรงฮึดจากใครบางคนเข้ามา อืม โอเคค่ะ อลิสขอเปิดต่อ โอ้ย ราชินี ราชินีถือไม้เท้า อืม พอราชินีถือไม้เท้าขึ้นมา การเจรจาที่สำเร็จค่ะ งานยุ่งไหมยุ่ง อืม แต่ว่ามีเกณฑ์ได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวอลิสขอเปิดแป๊บนึงนะ สิบถ้วยเนี่ย โอ้ย มันเป็นไพ่ที่ดีนะ คือไพ่ของชาวกรกฎเนี่ยนะ มันเหมือนสูงสุด สูงสุดแล้วต่ำสุดอะ ใช่ไหม เพราะว่า เอ่อ อย่างที่ลิสพูดไป บางคน อันนี้แล้วแต่หมอดูเลยนะ แล้วแต่คนเลยนะ หมอบางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบ Tower อย่างเงี้ย เป็นไพ่ที่เลวร้ายที่สุดนะคะ Tower แต่สำหรับตัวลิสเองนะ ไพ่ที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ยนะ Tower ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ไพ่ที่ไม่ชอบเนี่ยคือไพ่ Hangman อลิสเลยให้แบบ F นะ ถ้าถามว่า A B C D นะคะ ไพ่ World เนี่ยคือไพ่ A บวกสำหรับอลิสเลย แล้วก็ไพ่ Hangman เนี่ยมันคือไพ่ F เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกราฟมันเหมือนต่ำสุด แต่มีแรงฮึดสู้แล้วสำเร็จสูงสุดเนี่ย คุณฮึดสู้หรือเปล่า อันนี้แล้วแต่แต่ละคนชาวกรกฎ นะคะ แต่เชื่ออลิเชื่อว่ามีแรงฮึดสู้นะคะ ได้จับดาบขึ้นมาเนี่ยทั้งอัศวินนะ อัศวินจับดาบนะคะ หมายความว่า มีแรงฮึดในการต่อสู้ สู้แล้วดีอ่ะ อืม สู้แล้วดีเหนื่อยแล้วรวยนะคะ เหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะ อืม ขึ้นมาแล้วหนึ่งดาบเนี่ย แล้วแถมยังได้ไพ่สิบถ้วยเนี่ย สิบถ้วยก็เป็นไพ่ A บวกนะ ทั้ง World เนี่ย ทั้งสิบถ้วยเนี่ยคือไพ่ A บวกเลยนะคะ โอเค ใบสุดท้าย ขอดูใบสุดท้ายนะ อุ้ยแปดไม้เท้า แล้วเป็นไม้เท้าที่อลิชอบที่สุดเลย คือไพ่แปดไม้เท้า หมายถึงว่าในในจำนวนไม้เท้านะ หนึ่งถึงสิบนะคะ ไม้เท้าไหนชอบชอบเนี่ย ก็คือแปดไม้เท้าเนี่ย แปดไม้เท้านะ เห็นไม้เท้านะ เพื่อนๆ ไม้เท้าอะมันคือหน้าที่ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ งานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะ แล้วไม้เท้าเนี่ย มันมันเรียงกันแบบสวยๆเนาะนะคะ มันไม่มีไขว้ มันไม่มีกากบาท มันไม่มีการตีกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่คุณได้พบเจอ นะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอแน่นอน บอกเลยเนี่ยไพ่ขึ้นมา แต่ว่ามันมีแต่อย่างที่พูดไปเนี่ย ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ได้แก้ไขแล้วสำเร็จเนี่ยทั้งสิบถ้วยเนี่ยคือคลี่คลายปัญหาได้ มีความสุขกับชีวิต นะคะ แล้วแปดไม้เท้าเนี่ยนะ ก็คือการแก้ไขปัญหาที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เออ แต่มันก็ใช้เวลานะ มันไม่ใช่วันเดียวแล้วมันจะสำเร็จนะคะ มันก็ค่อยๆคลี่คลายไปไปในทิศทางที่มันคุณรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยดีแล้วสำหรับคุณนะคะ เอ่อ ขอระบุ เจาะจงแบบเน้นๆ เมื่อกี้แบบรวมๆ รวมๆนะคะ คือพลังงานรวมๆเนี่ยของชาวกรกฎเนี่ย มีปัญหาอุปสรรค มีการรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ย มีท้ายที่สุดเนี่ยไม่ต้องกังวลมากนะคะ ความเครียดเนี่ยไม่ต้องเครียดสะสมมากเยอะจนเกินไป มาระบุกันบ้าง ชาวกรกฎโดดเด่นมากๆเรื่องนึงนะ คือเรื่องการเดินทางแฮะ เพราะมันมีไพ่ของแปดไม้เท้าเนี่ย การเดินทาง นะคะ มีไพ่ของอัศวินขึ้นมาด้วย ชีพจรลงเท้าแน่นอน ชาวกรกฎ ใครที่รอการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางโดยเครื่องบินที่ไปต่างประเทศไปเลย งานต่างประเทศการเรียนต่อเรื่องแฟนนะคะ คุณกำลังรอวีซ่าอยู่ คุณกำลังสอบสัมภาษณ์วีซ่าอยู่แบบนี้ แล้วคุณรอคอยมากๆเลยนะ ทางไพ่เวิลด์ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ใครจับได้ไพ่ใบนี้นะ มันคือการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแบบตลอดชีวิตไพ่แปดไม้เท้าการเดินทางโดยเครื่องบินหรือว่าใครที่ต้องการเริ่มต้นงานที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศนะงานออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยเนี่ยสองใบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าคุณกำลังที่จะเริ่มต้นทำนะคะ คุณคิดไม่ตกสักทีแล้วคุณแบบไม่มีแพลนที่จะเริ่ม แล้วคุณแบบมีความคิดในช่วงสิ้นปีเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ กำลังที่จะมี ใครบางคนเดินทางเข้ามาพบเจอคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันมาให้การช่วยเหลือ ไม่ได้มาร้ายนะคะ มาให้การช่วยเหลือดีมากๆเลยเนี่ย มีไพ่ Empress ขึ้นมานะ ต้องบอกว่า ไพ่เกี่ยวกับ การขยายครอบครัวเนี่ย นะการมีบุตรอืมมันมันค่อนข้างเด่นแฮะ นะคะเพราะฉะนั้นนะ คุณถ้าคุณไม่พร้อมจริงๆชาวกรกฎถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วไม่ได้พร้อมที่จะมีบุตรเลยเนี่ยไพ่ของการขยายครอบครัวเนี่ยนะคะมีบุตรหลานเนี่ยสิบถ้วย อย่างเงี้ยไพ่ World กับไพ่ Empress เนี่ยการมีบุตรตั้งครรภ์เนี่ยมันโดดเด่นมันขึ้นมาถึงสามใบ นะคะมีไพ่ของการได้รับข่าวบางอย่างด้วยซ้ำนะคะก็คือเนี่ยการได้รับข่าวเนี่ยก็คือไพ่แปดไม้เท้าค่ะโดดเด่นนะ มันจะมีไพ่ต้องห้ามอยู่อันหนึ่งอะอลิสคิดว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากๆเลยนะ เลยไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องอาการแบบ อืม เกี่ยวกับเรื่องช่องท้องใครที่มีน้องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์นะคะก็คือไพ่แฮงแมนเนี่ยนะคะจะต้องรักษาสุขภาพให้ดีมากๆเลยนะนะคะคือไพ่แฮงแมนค่ะส่วนทางเรื่องการเงินเนี่ยอลิสพูดไปตั้งแต่ใบแรกเนาะมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาใช่ไหมคะเก้าเหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่ของคนที่มีเงินแต่มีเกณฑ์ได้ใช้จ่าย ไปกับเรื่องบางเรื่องใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระวัง ก่อนสิ้นปีนี้นะคะมีเงินเข้ามามีเกณฑ์ได้ออกไปหรือว่าใช้จ่ายไปกับเรื่องสุขภาพค่ะอาจจะต้องระวังด้วย ในด้านความรักนะคะ ในด้านความรักเนี่ยนะ คนที่มีคู่มีแฟนไม่ได้มีเกณฑ์อะไรที่จะต้อง ให้น่าห่วงเออนะไพ่แบบนี้ระวังเรื่องเดียวถ้าคุณไม่พร้อมมีบุตรเนี่ยระวังส่วน เอ่อคนที่ ไม่ได้มีแฟนเลยก็คือโสดสนิทเลย คนเข้ามาอาจจะยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ อืม มันมันมันมีไพ่ของ ถ้าถ้าดวงพื้นฐานดวงของคุณมันมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคู่นะคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอแต่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้หรือว่าก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยคุณอาจจะยังไม่ถูกใจคือดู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 กันไปนิ่งๆกันไปก่อนนะคะโอเคค่ะวันนี้คร่าวๆนะคะดวงก่อนสิ้นปีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะขอบคุณค่ะ